ลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงของผู้สมัครอบต.หรือผู้สมัครเทศบาล ประเด็นสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคลิปนี้นวัตจัดไปก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครอบต.ผู้สมัครเทศบาลหรือผู้สมัครองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเภทอื่นๆนะครับซึ่ง ในระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงนั้นได้เขียนลักษณะต้องห้ามไว้นะครับซึ่งรายละเอียดมีอะไรบ้างมาติดตามรับชมเลยครับ มาดูข้อแรกนะครับที่เขียนไว้ในระเบียบนะครับอยู่ที่ข้อ 22 ของระเบียบนะครับเขียนไว้ว่า ห้ามผู้สมัครดำเนินการหรือยินยอมให้พรรคการเมืองหรือผู้ใดดำเนินการนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้งอันนี้ก็ชัดเจนอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ระเบียบข้อที่ 23 ครับห้ามผู้สมัคร หาเสียงเลือกตั้งหรือยินยอมให้พรรคการเมืองหรือผู้ใดหาเสียงเลือกตั้งในลักษณะดังต่อไปนี้ครับซึ่งมีทั้งหมด 7 วงเล็บด้วยกันมาดูแต่ละวงเล็บนะครับ วงเล็บที่1ครับ ห้ามแจกจ่ายเอกสารเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีวางหรือโปรยในที่สาธารณะ หมายความว่าในการหาเสียงนั้นผู้สมัครสามารถที่จะจัดพิมพ์นะครับ แผ่นพับใบปลิวสติกเกอร์เพื่อใช้ในการหาเสียงได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเวลาไปแจกแผ่นพับใบปลิวนั้นระเบียบนี้ห้ามใช้วิธีการวางเช่นวางไว้ที่ศาลาพักรถโดยสารใครอยากได้แล้วก็มาหยิบเอาอย่างนี้ไม่ได้นะครับหรือบางคนอาจจะโปรยเช่นจ้างพารามอเตอร์มาขึ้นบินโปรยอย่างเงี้ยถือว่าผิดนะครับมีลักษณะเป็นลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงฉะนั้นเวลาแจกจ่ายแผ่นพับใบปลิวนั้นต้องแจกมือต่อมือให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ วงเล็บ2ครับ ห้ามแจกเอกสารหรือวีดิทัศน์เกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งที่มิ ได้มีการระบุชื่อสกุล ที่อยู่ของผู้ว่าจ้างผู้ผลิต จำนวนและวันเดือนปีที่ผลิตไว้อย่างชัดเจนนั่นก็หมายความว่าเวลาท่านผลิตแผ่นพับใบปลิวสติกเกอร์หรือว่าวีดิทัศน์ต่างๆนะครับผู้สมัครนั้นจะต้องนะครับระบุชื่อผู้ว่าจ้าง ผู้ผลิตจำนวนแล้วก็วันเดือนปีที่ผลิตไว้อย่างชัดเจนนะครับนี่คือความหมายของข้อที่วงเล็บที่2นะครับ มาดูวงเล็บที่3นะครับห้ามใช้พาหนะต่างๆในการหาเสียงเลือกตั้งพอพูดถึงแค่นี้ ท่านต้องฟังต่อนะครับ ถ้าฟังไม่จบแล้วจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ วงเล็บ3นี้ห้ามใช้พาหนะต่างๆในการหาเสียงเลือกตั้งหรือจัดสถานที่หรือเวทีเพื่อโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งที่ไม่ได้แจ้งรายละเอียดให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบตามแบบที่กำหนดท้ายระเบียบหมายความว่าผู้สมัครนั้นสามารถที่จะใช้พาหนะต่างๆในการหาเสียงเลือกตั้งได้หรือจัดสถานที่หรือเวทีในการโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งได้แต่มีเงื่อนไขคือจะต้องแจ้งให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนั้นๆทราบก่อนดำเนินการนี่คือหลักการนะครับ มาที่วงเล็บที่4ครับ วงเล็บที่4เขียนไว้ว่าห้ามหาเสียงเลือกตั้งโดยใช้ถ้อยคำที่รุนแรง หรือปลุกระดมก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้นในพื้นที่ อันนี้ก็ชัดเจนในตัวอยู่แล้วนะครับว่าเวลาหาเสียงเลือกตั้งนั้นอย่าใช้ข้อความที่จะก่อให้เกิดความแตกแยกปลุกระดมนะครับทำให้เกิดความ แตกแยกในชุมชนอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มาดูวงเล็บที่5ครับ วงเล็บที่5นี่สำคัญท่านฟังดีๆนะครับ ห้ามช่วยเหลือเงิน ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดอันคำนวณเป็นเงินได้ให้แก่ผู้ใดตามปกติประเพณีต่างๆ อันนี้นะครับหมายความว่ายังไงครับหมายความว่า ห้ามช่วยเหลือเงิน ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด นะครับเช่นใส่ซองงานบุญงานบวชงานประเพณีต่างๆอันนี้เขาห้ามนะครับห้ามแล้วก็ ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดคำว่าทรัพย์สินเช่นอะไรครับเช่นอาจจะบริจาคน้ำแข็งให้ในงานบุญ งานบวชหรืองานประเพณีต่างๆอันนี้น้ำแข็งนี่ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ไปซื้อมาคำนวณเป็นเงินได้หรืออาจจะบริจาค เราอาจจะมีเต็นท์ใช่ไหมครับอาจจะบริจาคเต็นท์นะครับให้กับเจ้าภาพไปกลางในงานบุญอย่างนี้เต็นท์นี้ก็ถ้าคิดคำนวณเป็นราคาหรือในการเช่าก็คิดเป็นคำนวณเป็นเงินได้ลักษณะนี้ก็ห้ามนะครับ ต่อมาครับ วงเล็บที่6ครับ หาเสียงเลือกตั้งโดยนำชื่อพรรคการเมืองสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองคติพจน์คำขวัญหรือรูปภาพบุคคล โดยไม่ได้มีหนังสือให้ความยินยอมจากบุคคลหรือพรรคการเมืองนั้น หมายความว่า ถ้าจะเอา ภาพพรรคการเมืองสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองคติพจน์ หรือภาพบุคคลมาใช้ในการหาเสียงได้เลือกตั้งได้ไหมคำตอบก็คือสามารถนำมาได้ แต่มีเงื่อนไขคือต้องได้รับความยินยอมเป็นหนังสือจากพรรคการเมืองจากบุคคลนะครับ และวงเล็บที่7วงเล็บสุดท้ายนะครับจงใจไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบนี้หมายความว่ายังไงครับระเบียบนี้ก็จะบอกว่าวิธีการหาเสียงเป็นอย่างไรนะครับเวลาจัดทำป้ายทำอย่างไร แล้วก็เวลาปิดป้ายประกาศหาเสียงต้องปิดอย่างไรแต่ถ้าผู้สมัครไม่ปฏิบัติตามแล้วกกต.ท้องถิ่นหรือผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดอาจจะแนะนำว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนั้นแต่ปรากฏว่าผู้สมัคร ฝ่าฝืนนะครับไม่ปฏิบัติตามลักษณะทำนองนี้อาจจะเข้าข่ายเป็นการจงใจไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบนี้ยกตัวอย่างนั้นให้เห็นภาพนะครับ คำถามต่อมาครับบอกว่าแล้วระเบียบตัวนี้ จะมีผลบังคับใช้เมื่อใด นี่คือประเด็นสำคัญนะครับ สำหรับคำถามนี้นะครับ ระเบียบนี้กำหนดว่าในกรณีที่ การเลือกตั้งครั้งแรกนะครับตามกฎหมายใหม่นี้ ระเบียบวิธีการและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงนี้ให้เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้ง ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ท่านจะไม่พลาดประเด็นสำคัญเมื่อกดติดตามช่อง YouTube นวัต จัดไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกับนวัต จัดไปในคลิปหน้า โชคดีมีชัยทุกท่านสวัสดีครับ